มีน้ำนมหดแล้วก็น้ำนมไหลน้อย
แทบจะไม่มีน้ำนมให้ลูกคนแรกเลย
ไม่พอที่จะให้น้องทานนานๆ
ต้องเสริมด้วยนมผงตลอดเลย
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
แค่1วันเองค่ะ ก็เห็นผล
สิ่งที่เรารู้สึกได้เลยก็คือนมจี๊ดแล้วก็นมก็พุ่งเวลาที่ปั๊ม
ภายในคืนนั้นค่ะ ก็คือสามารถให้น้องเข้าเต้าโดยที่แบบว่าไม่ต้องมีการนำนมสต๊อกอะค่ะมาเสริมเลย
ตอนนี้น้ำนมเพิ่มขึ้นจาก 2-4 ออนเป็น 16-18 ออนค่ะ ก็อยากจะฝากแม่ๆที่น้ำนมน้อยนะคะ อย่าเพิ่งท้อ ลองเปิดใจมาทาน Jessie Mum ดู
ก็ Jessie Mum อะค่ะ ช่วยได้จริงๆ
มีสต็อกน้ำนมได้เยอะจริงค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ไม่มีอันตรายใดๆค่ะ
มีนมให้ลูกกินไปยาวๆนะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากอะค่ะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองอะจะมีวันนี้ ก็ขอบคุณ Jessie Mum มากค่ะ ที่แบบว่าทำให้เรามีวันนี้ได้
Jessie Mum สมุนไพรกู้น้ำนม ช่วยให้ลูกน้อยเติบโตด้วยน้ำนมที่ดีที่สุดจากแม่